สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูแซ่บๆ อึ่งหลงฤดูพี่น้องนะครับ พอดีได้หนูมาก็เลยต้องเอาใส่ช่องฟรีซ บัดนี้มันคาต้มอึ่งเหลืออยู่ถุงหนึ่งพอดีครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นคลิปเก่าเด้อครับเด้อ คลิปนี้เดือนมกรา 2568 นะครับ กินต้มอึ่ง บัดนี้ลืม ฟ้าวหลาย กลับมาจากโรงเรียนค่ำ ลืมข้าวเหนียว บ่เป็นหยัง กินแต่อึ่งนี่ล่ะเนาะ กินแต่อึ่งไข่นี่ล่ะ มา อยู่ข้างหน้านี่ล่ะพี่น้อง แจ่ว <coughs> พริกผงธรรมดา ก่อนอื่นซดน้ำก่อนก็แล้วกันครับ ผิดคาดคัก ลืมข้าวเหนียว บัดนี้มาลืมซื้อข้าวเหนียว เป็นตัวเป็นตัวเลยพุ้นน่ะ จิ้มน้ำจิ้ม สุดยอด ความแซ่บ เบิ่งไข่โลดครับ รอบนี้กินบ่ใส่ข้าว แต่เบิ่งสิวินบ่ เหี่ยก็มี สุดยอด กินแบบง่ายๆ กินผู้เดียวนะครับ ขออนุญาตตรง เบิ่ง <coughs> พี่น้อง แซ่บ เบิ่งแหน่ โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่าล่ะ บ่มีข้าวเหนียวก็ได้ กินอึ่งเล่นๆ มันได้เฮ็ดละ ก็ได้เฮ็ดกินเลยนะครับ อย่าย้านเด้อพี่น้องเด้อ อย่าย้านเด้อ ปีที่แล้วก็ซื้อไว้หลายคักนะครับ เบิดเงินหลายแต่ละปีซื้ออึ่ง ของมักพี่น้อง อึ่งหน้าหนาวครับ อึ่งยามนี่ <laughs> ขออภัยครับ ยังคือเก่าพี่น้อง บ่วิน ขนาดกินเล่น เบิ่ง บ่เป็นตาเบิ่งปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าแซ่บๆ <coughs> พี่น้องเอ้ย กินตาย้าน กินสกปรก ขออภัยด้วยครับเด้อ ของมักครับ เทิงคลิปนี้มันบ่มีข้าวเหนียว แซ่บพี่น้อง สุดๆ เลยครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ย ขออภัยอีหลีครับ เว้าออกมาแล้วลมมันออก ก็คือหลังจากเลิกเรียนก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ หน้าตาก็สิแบบเมื่อยๆ บ่สดชื่นปานใดดอกพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยหลายๆ ตามนี้แหละนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม